ยายยายมาหาใครหรอครับเสียงพลเอ่ยถามหลังจากพลเปิดประตูห้องออกมา ยายที่ยืนอยู่หน้าประตูมีรูปร่างผอมบางสวมผ้าถุงเก่าซีดและเสื้อคอกระเช้าเธอถือไม้เท้ากระเท้าลายมือพร้อมใบหน้าที่ดูอิดโรยดวงตาที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแฝงไปด้วยความเมตตาแต่ก็ดูเศร้าลึก ฮ่าฮ่ายายมาหาเสียงยายสั่นเครือเล็กน้อยก่อนจะหยุดพูดชั่วครู่เหมือนกำลังรวบรวมสติและความกล้ายายมาหาคนที่เคยอยู่ที่นี่เมื่อหลายปีก่อนพวกเขายังอยู่ที่นี่ไหมลูกพรกับพลหันมามองหน้ากันด้วยความสงสัยก่อนพรจะตอบกลับไปที่นี่เป็นบ้านของเรายายจำผิดที่หรือเปล่าครับยายส่ายหัวเบาๆไม่ผิดหรอกลูก บ้านนี้เมื่อก่อนเป็นของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าวิทย์ยายอยากพบเขาเหลือเกินชื่อของวิทย์ทำให้พลขมวดคิ้วเขาจำได้ว่าชื่อนี้ถูกกล่าวถึงในเรื่องเล่าของคนเก่าคนแก่ในละแวกนี้ยายหมายถึงลุงวิทย์ที่เคยเป็นเจ้าของบ้านนี้หรือครับใช่ลูกยายต้องพบเขาให้ได้มีบางอย่างที่ยายต้องบอกเขาเสียงยายแผ่วเบาแต่หนักแน่นพลและพรเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกไปในคำพูดของยายพรจึงถามอย่างระมัดระวังแต่ลุงวิทย์เขาเสียไปนานแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนพวกเราย้ายมาที่นี่ดวงตาของยายเบิกกว้างความเศร้าและผิดหวังฉายชัดเสียแล้วหรือเขาไม่ได้อยู่แล้วจริงๆหรือ บรรยากาศเงียบงันลงชั่วขณะก่อนที่ยายจะพึมพำเบาๆงั้นยายคงต้องไปหาที่อื่นหรือบางทีอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วเสียงนั้นเต็มไปด้วยความลึกลับที่ทำให้ทั้งพรและพลรู้สึกสับสนก่อนที่ยายจะค่อยๆเดินจากไปทิ้งไว้เพียงคำถามมากมายในใจของทั้งสองคนพลที่มองตามหลังยายคนนั้นไปเริ่มรู้สึกบางอย่างไม่ชอบมาพากลยายที่ดูอิดโรยเมื่อครู่เดินห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าวแต่จู่ๆร่างของยายกลับเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาพรพรยายแกหายไป แกเห็นเหมือนฉันไหมพลพูดเสียงสั่นดวงตาเบิกโพลงพรที่เพิ่งปิดประตูหันขวับกลับมาอะไรนะพลแกพูดเรื่องอะไรยายคนนั้นไง เมื่อกี้ยังอยู่ตรงหน้าบ้านแต่ตอนนี้แกดูสิ แกไปดูเลยไม่มีร่องรอยอะไรเลยพลชี้ไปที่ถนนหน้าบ้านซึ่งตอนนี้ว่างเปล่าไม่มีวี่แววของยายคนนั้นพรเดินไปดูอย่างระมัดระวังแต่ไม่พบอะไรนอกจากสายลมที่พัดเบาๆบนถนนเงียบสงัดไม่มีใครเลยพลหรือแกตาฝาดฉันไม่ได้ตาฝาดฉันเห็นชัดเจนยายแกเดินอยู่ตรงนี้แล้วก็หายวับไปเลยพลยืนยันเสียงหนักแน่นอพรเริ่มรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกแปลกๆรอบตัว เธอกลืนน้ำลายลงคอถ้ายายแกไม่ใช่งั้นก็ทั้งสองเงียบไปชั่วครู่ ความคิดที่ไม่อยากเชื่อค่อยๆลอยเข้ามาในหัวผีพลพูดเบาๆราวกับไม่อยากได้ยินคำนี้หลุดออกมาจากปากตัวเองพรรีบคว้ามือพล เราเข้าไปในบ้านกันเถอะพลปิดประตูปิดหน้าต่างให้หมด เสียงเธอสั่นเครือทั้งคู่รีบกลับเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็วแต่เมื่อประตูปิดลงทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นอีกครั้งก๊อกก๊อกก๊อกทั้งพรและพลหันมามองหน้ากันด้วยความตกใจยายคนนั้นกลับมาอีกแล้วเหรอ พรพลทำไมยังไม่นอนเสียงแม่ดังมาจากทางห้องครัวทำให้ทั้งคู่สะดุ้งเฮือกพรรีบหันไปตอบเสียงสั่นๆเออคือพวกเรากำลังจะนอนแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้เหมือนมีคนมาเคาะประตูอีกแม่เดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นใบหน้าดูสงสัยใครจะมาเคาะประตูดึกๆแบบนี้พวกเธอไปเปิดดูหรือยังพลรีบส่ายหัว ยังเลยครับแม่เราไม่ได้กล้าเปิดเพราะเมื่อกี้ตอนยายคนนั้นมาเขาหยุดพูดสีหน้าดูไม่มั่นใจว่าจะเล่าต่อดีไหมแม่ขมวดคิ้วยายอะไร พูดให้เคลียร์สิพลพรสูดหายใจลึกแล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งยายแปลกหน้าที่มาหาคนชื่อวิทย์และสิ่งที่พลเห็นว่ายายหายวับไปต่อหน้าต่อตาแม่ฟังจบแล้วเงียบไปครู่หนึ่งดวงตาแม่มีแววคิดบางอย่าง พวกเธอแน่ใจนะว่าที่พูดมาเป็นเรื่องจริงจริงครับแม่พลยืนยัน ผมเห็นกับตาเลยยายแกหายไปเหมือนเหมือนผีแม่ถอนหายใจยาวก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงเบาบางทีอาจจะเป็นยายศรีนวลพรกับพลหันมามองหน้าแม่ด้วยความงุนงงยายศรีนวลใครเหรอคะแม่พรถามด้วยความอยากรู้แม่มองออกไปนอกหน้าต่างก่อนจะพูดช้าๆยายศรีนวลคือเมียของลุงวิทย์เจ้าของบ้านนอคนเก่าเขาเสียชีวิตไปพร้อมกันกับลุงวิทย์ในอุบัติเหตุหลายสิบปีก่อนแต่มีคนลือกันว่าวิญญาณของยายยังวงเวียนอยู่เพร่ ห้าเหมือนเขามีเรื่องสำคัญที่ยังไม่ได้บอกลุงวิทย์คำพูดของแม่ทำให้ทั้งพรและพลขนลุกไปทั้งตัวแล้วทำไมยายถึงมาหาเราล่ะแม่พลถามอย่างไม่เข้าใจแม่ส่ายหูเบาๆแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้ายายมาอีก อย่าได้ปฏิเสธหรือนี้ลองฟังดูว่าเขามีอะไรจะบอกเพราะบางทีเขาอาจจะต้องการแค่ความช่วยเหลือเล็กน้อยเพื่อไปสู่ที่ชอบที่ชอบทั้งพรและพลมองหน้ากันด้วยความกังวลก่อนเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งก๊อกก๊อกก๊อกแม่ลุกขึ้นและพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเปิดเถอะลูกคราวนี้แม่จะอยู่ด้วย เมื่อเปิดประตูออกไปทั้งพรพลและแม่ต่างพากันถอนหายใจโล่งเมื่อพบว่าเจ้าด่างพลร้องเสียงดังเจ้าด่างสุนัขตัวโตประจำบ้านนอนอยู่หน้าประตูมันกำลังใช้ขาหลังเกาลำตัวและเผลอดีดขาไปโดนประตูจนเกิดเสียงก๊อกก๊อกก๊อกนั่นเองพรหัวเราะออกมาเบาๆพร้อมกับลูบหัวเจ้าด่างโอ้ยตกใจกันใหญ่เลยนะเราแม่ยืนกอดอกส่ายหน้าเห็นไหมล่ะ เรื่องผีสางอะไรของพวกเธอ สุดท้ายก็เจ้าด่างนี่แหละตัวดีแต่ถึงจะพูดแบบนั้นสีหน้าของแม่ก็มีรอยยิ้มผ่อนคลายพลยังยืนหายใจไม่ทั่วท้องอยู่ผมเกือบคิดว่าเป็นยายศรีนวลจริงๆแล้วนะพรยิ้มขำคราวหลังฟังแม่ก่อนจะดีไหมละพลไม่ใช่ตกใจอะไรไปก่อนแบบนี้เจ้าด่างที่กำลังลุกขึ้นยืนส่งเสียงหาวยาวก่อนหมอบลงที่หน้าประตูอีกครั้งราวกับจะบอกว่าโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจให้ตกใจหรอกทั้งสามคนหัวเราะเบาๆแล้วกลับเข้ามาในบ้านก่อนแม่จะพูดลอยๆแต่ถึงอย่างนั้นเรื่องยายศรีนวลก็ยังมีคนพูดถึงกันอยู่นะลูก บ้านนี้เคยมีประวัติจริงๆคำพูดของแม่ทำให้บรรยากาศกลับมาเงียบลงอีกครั้งทั้งพรและพลมองหน้ากันแม้จะไม่พูดอะไร แต่ก็รู้สึกว่าบางทีเรื่องราวอาจจะยังไม่จบง่ายๆแบบนี้ แม่แม่ไม่ต้องเล่าปล่อยเลยไม่เอาไม่พูดพรเอ่ยด้วยน้ำเสียงจริงจังพลางยกมือขึ้นห้ามดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกังวลแม่ชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะหัวเราะเบาๆอะไรละพรแค่แม่พูดถึงประวัติเฉยๆไม่ได้จะหลอกอะไรพวกเธอสักหน่อยแต่พรกลัวจริงๆนะแม่เธอรีบพูดแทรกพร้อมกับขยับเข้าไปใกล้พลพลก็น่าจะกลัวเหมือนกันใช่ไหม พลพยักหน้าแบบไม่เต็มใจนักเออก็กลัวแหละ แต่ตอนนี้คิดว่าเจ้าด่างทำเราหวาดเกินเหตุเองแม่ส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มเจือนๆโอเคโอเคแม่ไม่เล่าก็ได้แต่จำไว้นะลูก ถ้ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอย่ากลัวจนไม่กล้าฟังเพราะบางครั้งคนที่อยู่ข้างนอกอาจไม่ได้มาทำร้ายเราแต่แค่อยากให้เราช่วยเท่านั้นคำพูดนั้นทำให้ทั้งพรและพลเงียบไปพวกเขามองหน้ากันเล็กน้อยก่อนพรจะกระซิบเบาๆแม่พูดอีกแล้วแม่หัวเราะพร้อมเดินกลับเข้าห้องพวกเธอรีบนอนไปเถอะเรื่องมันจบแล้วละ คืนนี้คงไม่มีอะไรแล้วและทั้งคู่พากันเดินกลับไปที่ห้องนอนแต่แม้จะปิดประตูและไฟในบ้านเริ่มดับลงเสียงก๊อกแก๊กเบาๆก็ยังดังมาจากนอกบ้าน คราวนี้ไม่ใช่เสียงเจ้าด่างแน่ เสียงก๊อกแก๊กที่ดังมานั้นเป็นเสียงของเจ้าด่างอีกนั่นเองมันยังคงนอนอยู่หน้าประตูและขาหลังของมันก็ยังคงดีดพื้นเบาๆในจังหวะที่เกาตัวพรที่ยังลุกขึ้นมาดูอีกครั้งทาอนหายใจพลางหัวเราะเบาๆเฮ้ยเจ้าด่างนี่ตัวดีจริงๆเล่นเอาหลอนไปทั้งบ้านเลยนะเราเธอเดินกลับเข้าห้องปิดประตูสนิท และล้มตัวลงนอนพร้อมพลเสียงลมหายใจที่ค่อยๆสม่ำเสมอบอกว่าคืนนี้ทั้งคู่พร้อมจะพักผ่อนเสียทีข้างนอกบ้านเจ้าด่างขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะหลับสนิทเช่นกัน บ้านทั้งหลังเงียบสงบมีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลงมาอย่างอ่อนโยน คืนนั้นเองหลังจากที่ทั้งพระแพะพลหลับไปได้ไม่นานจู่ๆก็มีเสียงเคาะเคาะเคาะดังขึ้นรอบบ้านเสียงนั้นไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่เหมือนวนไปรอบๆบ้านทีละด้านพรสะดุ้งตื่นจากความเงียบสงัดเธอหันไปปลุกพลที่ยังนอนกรนเบาๆพลตื่นสิได้ยินไหมเสียงเคาะหน้าพลงงเงียลืมตาพลางขยี้ตาเสียงงออะไรหรือว่าเจ้าด่างอีกไม่น่าใช่ ครั้งนี้เหมือนคนเดินเคาะรอบบ้านเลยลองฟังสิพรพูดเสียยงสั่นพลตั้งใจฟังและได้ยินเสียงชัดเจนเคาะเคาะเคาะเสียงนั้นยังคงดังอย่างเป็นจังหวะรอบๆบ้านจะออกไปดูไหม พรถามพลางจับแขนพลแน่นไม่ออกพลรีบตอบทันทีสีหน้าของเขาเริ่มซีดลงลองดูจากหน้าต่างก่อนดีกว่าทั้งสองค่อยๆย่องไปที่หน้าต่างแพรงม่านอย่างระมัดระวังแต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นความว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลยมีเพียงแสงจันทร์ที่สาดลงมายังลานหน้าบ้าน ไม่มีใครเลยพรพูดเบาๆแต่ก่อนที่เธอจะปิดม่านเสียงเคาะก็ดังขึ้นที่หน้าต่างตรงหน้าพอดีเคาะเคาะเคาะพรสะดุ้งเฮือกและถอยหลังล้มลงพลรีบเข้ามาประคองเธอเฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นเขาตะโกนถามออกไปแต่ไม่มีคำตอบนอกจากเสียงลมที่พัดมาแผ่วเบาทันใดนั้นเสียงเห่าดังลั่นขอ งอเจ้าด่างก็ดังขึ้นมันดูเหมือนกำลังเห่าใส่อะไรบางอย่างที่หน้าบ้านโฮ่งโฮ่งพลและพรต่างมองหน้ากันราวกับไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไรต่อไป